วัสดีจ้า พามาเก็บผักสโนอีกแล้วจ้ะ นี่เด้อ ดอกมันเป็นอย่างนี้ ตรงนี้แดดดีมันเลยดอกมากจ้ะ มันเลยเป็นดอกสวยงามเลย ว่าจะเก็บไปจักนิดพอได้กินกะส้มตำจ้ะ ซื้อมะละกอมาวันนี้ เก็บเอาอย่างนี้ กินได้แต่ตอนนี้จ้ะ จักพักหนึ่งมันก็จะแก่แล้วก็กินไม่ได้ละ จักก็เป็นดอกตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นจักที นี่จ้ะ ผัดกับน้ำปลาก็อร่อยจ้ะ กินดิบๆ ก็ได้ ผัดสุกก็ได้จ้ะ หวานขมปะแหล่มปะแหล่มติดคอเนาะ หวานแต่ปลายลิ้นจ้ะ อร่อยอร่อย ลองไปหาเก็บมากินกันดูนะจ้า